ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับจำหน่ายรถไถเล็กเต็มคันครึ่งคันค่อนคันไม่ว่าจะเป็นเก่าญี่ปุ่นรถคูโบต้าบ้านเราอิสกิบ้านเราและอีกหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับวันนี้ก็มาเสนอ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของผมนะครับก็คือขายเต็มคันครึ่งคันค่อนคันก็ได้นะครับหรือชิ้นส่วนต่างๆของรถคันนี้ก็ได้นะครับผมสามารถแยกขายได้หมดนะครับหรือซื้อรถเต็มคันก็ได้ได้นะครับมีการรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับตัวนี้ก็อยู่ในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวรถนะครับตัวรถอย่างเดียวไม่รวมค่าขนส่งนะครับ แล้วก็หางตัดหญ้าหนึ่งเมตรนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถามว่าซื้อรถคันนี้แถมอะไรบ้างนะครับก็หนึ่งถ่ายน้ำมันเครื่อง ติดหลังคาใหม่หนึ่งอันนะครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ท้ายนะครับ รถก็จะมีหลายราคานะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพและการซื้อเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตัวรถนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทหางตัดหญ้าหนึ่งเมตร สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับก็มีส่วนลดได้บ้างนิดหน่อยนะครับรับสินค้าเองที่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถติดต่อกับผมได้ที่ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับอะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับขอบพระคุณครับ